ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้ข้อมูลแต่ละตัวมาทำแบบนี้ วันนี้เรามาลุยกันในเรื่องของสถิติ ซึ่งเป็นแนว A level คณิตหนึ่ง โจทย์บอกว่าในการสอบครั้งหนึ่ง มีผู้เข้าสอบ 3 คนจำนวนคนทั้งหมดคือตัวแปร n แสดงว่า n เป็น 3 ปรากฏว่ามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 67 ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตพี่ให้เป็น x bar เท่ากับ 67 และมัธยฐานพี่จะเขียนว่า me เป็น 65 me ก็คือคนที่อยู่ตรงกลาง และพิสัยเท่ากับ 16 โจทย์เป็นการถามคะแนนเยอะสุดว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าน้องอ่านโจทย์จนจบเนี่ยเขาไม่ได้ให้คะแนนของแต่ละคนมา ถ้าไม่ได้ให้มาหน้าที่น้องคือต้องสมมุติให้คนที่ 1 ได้ x 1 คะแนน คนที่ 2 ได้ x 2 คนที่ 3 ได้ x 3 และน้องก็มาดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราสามารถแทนได้ลงได้เลย x bar ไม่ใช่แน่ๆ เพราะ x bar โหมันต้องจับทุกตัวบวกกันและหารด้วย 3 แต่คนที่ลงได้คือ me เพราะว่า me ที่เป็นมัธยฐานอะมันคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง แสดงว่าคนที่อยู่ตรงกลางไอ้ x 2ไงได้ 65 คะแนน นอกนั้นไม่รู้คือ x 1กับ x 3แต่ข้อตกลงคือถ้าน้องเอา me ไปลงแล้วอะแสดงว่าข้อมูลของน้องอะต้องมีการเรียงจากน้อยไปมาก แสดงว่าคนที่มากสุดคือใครนะ x 3และไอข้อนี้ถามคะแนนที่มากสุดคือหา x 3 me ใช้ไปแล้ว เหลือใครนะ x bar ก็ต้องมาใช้ x bar x bar ได้ 67 x bar ก็คือ sigma x ส่วน n ไอ้ sigma x คือเอาคะแนนทุกคนน่ะบวกกันที่เรียกว่า sigma x ก็เอา x 1บวก65บวก x 3แล้วหารด้วยจำนวนคนมันมี3คนไงหารด้วย3ได้67น้องก็เอา3ควายขึ้นไปคูณ67เพื่อจัดรูปสมการให้สวยๆ67คูณ3 7 3 21 6 3 18เป็น201น้องจะได้ x 1บวก65บวก x 3เท่ากับ201แล้วก็เอา65ย้ายไปลบ201ลบ65ไอเนี่ย11ไอนี่เหลือ19มันจะเป็น6มันจะเป็น13เพราะฉะนั้นเนี่ย x 1บวก x 3อ่ะน้องจะได้136น้องรู้ไหมว่าคนนี้คือสมการที่1เพราะว่ามันติด2ตัวแปรคือ x 1กับ x 3และน้องต้องไปหาอีก1สมการใครยังไม่ได้ใช้นะ พิสัย เขาให้พิสัยมาได้ 16 ถ้าน้องจะทำได้อะน้องต้องจำสูตรพิสัยให้ได้ สูตรพิสัยคือ max ลบ min max ในที่นี้คือคะแนนเยอะสุดเป็น x 3 min ในที่นี้คือคะแนนน้อยสุดคือ x 1มันจะเป็น max ลบ min ได้ 16 ก็เป็นสมการที่ 2 ซึ่งข้อนี้ถ้าอยากทำรวดเดียวทีเดียวตอบ เขาหาอะไรนะ x 3ให้น้องเอาบวกกัน ให้น้องเอา 1 กับ 2 บวกกัน เพราะว่า x 1มันจะเจ้ากันพอดี เพราะ x 1มันตรงกันข้ามไงเครื่องหมายอะใช่ไหม x 1ไปบวกกับลบ x 1เจ้ากันพอดี x 3บวก x 3น้องได้ 2 x 3 136 ก็ต้องบวก 16 มันจะเป็น 152 แล้วน้องก็เอา 2 ไปตัด 152 เพราะฉะนั้น x 3ที่ได้จะเป็น 152 แล้วหารด้วย 2 2 1 2 2 7 14 15 กับ 14 หักกันเหลือ 1 2 6 12 คำตอบที่ได้คะแนนสูงสุดตอบ 76 คะแนนนั่นเอง
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน